ภาพล่าสุด พาเมล่า ขังตัวอยู่บ้านนาน สิบสอง ปี พาเมล่า เปิดใจถึงอดีตสามี แห้ว รีเจนซี่ ถูกมองเลิกกันเพราะเงิน ห่างหายจากหน้าจอไปนานเลยทีเดียว ครั้งก่อนบอกว่าจะขออยู่โสดไปตลอดชีวิต ถามว่ามีคนเข้ามาไหม พาเมล่าได้ตอบว่ามันก็มีบททดสอบ เพราะว่าอะไรที่เราตั้งใจก็จะโดนทดสอบอยู่แล้ว เราถวายเป็นสัจจะเลย ไม่คืนคำ คือเราตั้งใจแล้ว แต่มีคนเข้ามาเราก็คุย แต่ก็คุยประมาณหนึ่งว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ เราตั้งใจไม่มีแต่คู่กัลยาณมิตร แล้วเราไม่หวั่นไหวบ้างหรอ พาเมล่าได้ตอบว่า คือพี่ไม่มีเวลาเหงาเลย พี่เอาเวลาไปนั่งทำงาน ทำกับข้าว นั่งดูนิสัยตัวเอง ถามต่ออีกว่า ขออนุญาตถามถึงเรื่องรักครั้งเก่ากับพี่แห้ว รีเจนซี่ ตอนที่เลิกกันก็มีคำครหามาถึงพี่พาเมล่า ว่าไปหักอกเขาบ้างแหละ หรือพอเขาเงินหมดแล้วเราก็ทิ้ง พาเมล่าได้ตอบว่าเป็นเรื่องที่พี่ไม่ค่อยได้พูด มันก็เลยกลายเป็นคนร้าย จริงๆแล้วพี่เป็นคนหาเงินใช้เองตั้งแต่อายุ สิบหก ปี เกิดมาไม่เคยขอเงินใครใช้ อย่างตอนแต่งงานก็แบ่งการรับผิดชอบร่วมกัน อย่างพี่เขาก็ดูแลค่าเช่าบ้าน แล้วเราก็ดูแลค่าใช้จ่ายจิปาถะภายในบ้าน มีบางครั้งที่มันขาดถ้าเรามีเราก็เติมให้ อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อน ช่วยกันดูแลมากกว่า แล้วจริงๆถามต่ออีกว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เลิกกัน พาเมล่าได้ตอบว่า เพราะว่าเราอาจจะศึกษากันน้อยเกินไป ทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จนในที่สุดเราตัดสินใจเป็นเพื่อนกัน จากกันด้วยปัญญาดีกว่าอยู่กันด้วยปัญหา ล่าสุดส่องอินสตาแกรมของสาวพาเมล่าต้องร้องว้าว เมื่อเจ้าตัวยังสวยเช้งวับ ราวกับดารานักร้องวัยรุ่น เรียกได้ว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ เธอโด่งดังมากจากผลงานเพลงที่แจ้งเกิดดังเป็นพลุแตก